ขอบสนามหามมาเล่าอัปเดตวงการกีฬาที่ดูแล้วฮาโดยไม่ต้องอ่าน ของกูแพง มารอต้าชี้ค่าหัวป๊อกบาอาจทะลุ100 ล้านยูโร จูเซเป้ มารอต้าผู้อำนวยการทั่วไปของยูเวนตุสยอดสโมสรลูกหนังแห่งเวทีกันโชซิเลอาอิตาลีเปิดเผยว่าพอล ป๊อกบากองกลางคนสำคัญของทีมอาจจะมีค่าตัวเกินหลัก100 ล้านยูโรหรือ 3,900 ล้านบาทในอนาคตถ้าหากเจ้าตัวยังเดินหน้าพัฒนาฝีเท้าได้อย่างต่อเนื่อง โดยก่อนหน้านี้มาลายยูเวนตุสเคยบอกปัดข้อเสนอ 80 ล้านยูโรจากบาร์เซโลนาที่หวังกระชากตัวป๊อกบาไปร่วมก๊วน ขณะที่เชลซีก็เคยทุ่มเงินจำนวนที่สูงกว่าไปทาบทามเช่นกันส่วนเรอัลมาดริดก็ยังคงจับตาดูสถานการณ์ของดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสวัย 22 ปีอย่างใกล้ชิด โดยมารอต้าผู้อำนวยการทั่วไปของยูเวนตุสได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ปีหน้าผมคาดได้เลยว่ามันจะต้องมีข้อเสนอที่ใหญ่มหาศาลกว่านี้เข้ามาถ้าหากป๊อกบารักษาระดับฟอร์มการเล่นจากฤดูกาลที่แล้วได้แล้วก็ ผมว่าเงิน100 ล้านยูโรเนี่ยอาจจะไม่พอแล้วนะที่จะซื้อเขาอ่ะทั้งนี้ครับป๊อกบาลงเล่นให้ยูเวนตุสไปแล้วรวมทุกรายการ 132 นัดซัดไป 24 ประตูนับตั้งแต่ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2012 สนับสนุนโดยเคลือบฟิล์มแก้วโอเว่นซีเคลือบสีรถเก่าให้เงางามเหมือนใหม่ให้โคตรเงาฉ่ำตลอดกาลพิเศษสุดสำหรับแฟนเพจที่อ้างว่ามาจากขอบสนามลดทันที 40% ที่ร้านโอเว่นซีที่คลองถมทั้ง 8 สาขาครับ ขอบสนามเพจกีฬาวาไรตี้สร้างสรรค์ข้อมูลมันๆแนวใหม่ให้ท่านฟังโดยไม่ต้องอ่าน ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ของท่านมีค่าโปรดกดให้พวกเราด้วยนะครับ
138.com ผู้สนับสนุนสโมสรวัตฟอร์ดอย่างเป็นทางการ